สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาอยู่กับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาไปชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ หลังจากไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะค่ำแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ออกมาไถนะครับ ไถแปรนะครับ เริ่มเริ่ม จะได้ทำนาอีกแล้วนะครับ ไถรอบนี้เป็นการไถแปรนะครับ ก็ หลังจากไถเหนื่อยแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ก็ เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็วันนี้ได้สามงานนะครับ สามแปลงสามงานนะครับนี่ครับ ก็ หนึ่งสองสามนะครับ สามงานนี้นะครับสำหรับวันนี้ทั้งวันนะครับ แดดร้อน ร้อนมากๆนะครับ แดด พรุ่งนี้ก็จะเป็นสองงานนี้สามงานนะครับ ตรง ไฟไหม้อยู่ก็อีกหนึ่งงานนะครับ นั่นนะครับ อันนี้ก็ไถเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปเลยนะครับ ก่อนจะมืดก่อนนะครับ ถ้าแสงน้อยนี่ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ ก็ตรงนี้ ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับ ก็จะเป็นที่ปลูกข้าวโพดนะครับ สองงานนี้นะครับ ก็หญ้าขึ้นสูงนะครับ มีทั้งต้นข้าวโพด ที่มันแห้งแล้วด้วยนะครับ น้ำในสระก็เหลือเยอะนะครับ นั่นก็เป็นต้นพะยุงนะครับนะครับ โตไวมากนะครับ ต้นพะยุง ปลูกสองปีนะครับ สองหรือสามปีนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สูงแล้วนะครับ นู่นไปถึงนู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ ปลูกตามแนวทางไปเลยนะครับ แต่ก็ เป็นของเจ้าอื่นนะครับ รู้สึกว่าโตไวมากนะครับ ตอนนี้ได้อาศัยร่มแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงมาถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ